โอเคนะครับ สวัสดีครับหมอวัวตัวด่วนนะครับวันนี้เข้ามาดูแลเคสแม่ควายคลอดกับ แม่วัวตัวนี้ที่เราผสมไปนะครับผ่านรอบมาเขาหนึ่งเดือน นะครับได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับ แต่มือนี้มีเมือกออกนะครับบ่ตรงรอบ ก็เลยสอบถามคุณพ่อไปคุณพ่อบอกว่าพ่อฉีดยาตัวนี้นะครับ เด็กซอนเอ เป็นยาแก้อักเสบนะครับ แม่งัวเพิ่นเจ็บขาฟังนั้นเพิ่นลงน้ำหนักบ่ได้นะครับพ่อเลยฉีดยาแก้อักเสบไปซื้อยามาฉีดเองคุณพ่อเกษตรกรฉีดยาเป็นเองก็เลยไป ที่ร้านขายยาสัตว์ก็เลยซื้อตัวนี้มาฉีดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ยาแก้อักเสบ นะครับ กลุ่มสเตียรอยด์นะครับ ซึ่ง มีผลกับการฝังตัวของตัวอ่อนนะครับ ถ้าฉีดกับแม่วัวแม่ควายท้องนะครับทำให้แท้งนะครับทำให้แท้ง ซึ่งตัวเนี้ยเพิ่นท้องเพิ่นอาจจะติดนะครับหนึ่งเดือนเพราะว่าเพิ่นผ่านรอบมานานละ นะครับ ผ่านรอบมา เก้า วันแล้วนะครับสิบ วันแล้วนะครับมื้อนี้เริ่มมีเพจบวมเฮาเข้ามาตรวจแม่นั้นเลยเห็นเพิ่นเหมือนมีจะอาการจะเป็นสัดก็เลยถามพ่อว่า พ่อฉีดตัวนี้ไปบ่พ่อฉีดยาตัวไหนไปนะครับเพิ่นเอามาให้เบิ่งกะตัวนี้น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่า ตัวอ่อนน่าจะบ่เหลือแล้วนะครับ อันนี้เป็นกรณีศึกษานะครับ ฝากแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องนำครับใช้ยาก็ระมัดระวังนะครับ ปรึกษาผู้ที่มีความชำนาญนะครับสัตวแพทย์นะครับ หรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอำเภอใกล้เคียงก็สามารถปรึกษาได้นะครับ